หนีโควิดมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง แต่อย่าหัวพี่น้อง ว่างแก้กับแก้ว่าง กำลัง ออกห่วงกำลังออก <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ลงไปเกี่ยว ดอนนี่เนาะพี่น้องก็ห้องดอนเนาะ เป็นแก้เป็นโม่ง ว่ารถลง มาบ่ได้ทั้ง พุ่นยังบ่แก้ เขาก็เลยสิเกี่ยว ออกมาไว้ให้รถเนาะพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งก่อน มื้อนี้เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อหนีโควิดมาเกี่ยวข้าวมานี่ ราคาบ่ต้องเว้าถึงเนาะพี่น้อง <laughs> แต่เราเบิ่ง งานของเราเนาะงานของเราโอเคก็โอเคเนาะพี่น้อง <laughs> ราคาไว้ทีหลัง มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องกลไกตลาดเนาะ บ่ว่ากัน ทางนี้แก้จัดแล้วครับ ฟังนี้ โอ้ยทั้งเย็ดทั้งนอนทั้งเอียง น้องเอ้ย เดี๋ยวมันนี้สิจัดนะครับห้อยไก่หยุ่มก็มีพวก <laughs> สปปิสูแนวพี่น้องเอ้ย สองแปลงนี้เฮาเกี่ยวแล้วเนาะ เดี๋ยวสายจะหน่อยเนาะพี่น้องมาเจอกัน เดี๋ยวตอนนี้เฮาสิลงไปเกี่ยวข้าว ที่เฮา เบิ่งผ่านมาที่นี่เนาะ ไป นะพี่น้องโอ้โหขี้ตม <laughs> ตมสุดยอด ตอนนี้ก็หกโมงกว่าครับ เอาคือสิพากับพี่น้องมาเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวเกี่ยวมือเฮานี่เลยเนาะ เกี่ยวมือ แหกหมานเนาะพี่น้อง แหกหมานก็แม่นเกี่ยวออกจากว่างที่ รถเข้ามาบ่ได้ก็แม่นเนาะพี่น้อง มาลุยกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ได้ถ่ายเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่มีคนถ่ายให้เนาะ <laughs> คือกองนี้เขาก็เกี่ยวมาแล้วส่วนนึงครับพี่น้องเหลืออีกน้อยเดียวครับ เกี่ยววางเพิ่นเพิ่นเหลืองออกเนาะไว้ง่ายซะ จักสอง สองอุ้มมือเนาะ สองแบกไว้ง่ายเนาะพี่น้อง <laughs> ก็น่าสิมืด ติดตามชมเลยครับ ที่สุดก็สำเร็จเลยครับพี่น้อง ถามหาความเหนื่อยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้องเนาะทำงาน มันก็มีเหนื่อยมียากแน่ บ่ว่าหยังบ่ว่าเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง สู้ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ทำการเกี่ยวอยู่ครับพี่น้อง ลมก็มาครับพี่น้องลมฝน ถ้าเบิ่งครับว่าสถานการณ์มันสิราบรื่นบ่เกี่ยวเข้า มื้อนี้ เบิ่งท้องฟ้าบ่เอื้อมหน่วยเลยครับ สายมาตอนเช้านี่แจ่มใสครับ บัดบ่ายๆมาโลด ครึ้ม คือว่าเพิ่นได้เวลาเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> มืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็ สี่หกโมงนะพี่น้อง ยังเกี่ยวอยู่ครับ หกโมงเดี๋ยวนี้ มันยังบ่มืดนะพี่น้องเนาะ เกี่ยวหน้าปังของเรา ตัวเพิ่นยังเกี่ยวอยู่พี่น้อง นี่ครับ เพิ่งพากันเบิ่งไกลๆเลยเนาะ ตอนนี้ก็ หกโมงกว่าแล้วพี่น้อง ยังเกี่ยวอยู่ครับ บ่าวนาถ่อนเกี่ยวเข้าอยู่ครับพี่น้อง เสียงรถเด้อพี่น้องเด้อ ตาใหญ่กำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ฮะ นี่ใกล้เสร็จแล้วเนาะพี่น้อง คลิปหน้าปังคือสิจบส่ำนี้ครับ สรุปแล้วก็ สี่อุ้มกว่านะพี่น้อง มือใหม่ครับมือใหม่สำหรับหน้าดินทรายครับยัง <laughs> จับจุดบ่ถึกเนาะพี่น้องปีหน้าเราต้องว่ากันใหม่ แก้แก้มือ เอาประสบการณ์ปีนี้เอาไปแก้ปัญหาปีหน้าเนาะ เพื่อเรา จะได้เพิ่มผลผลิต ให้มันได้หลายกว่าเก่า นี่ก็ถือว่าโอขี้เลี้ยวขี้เล่เนาะพี่น้องมันก็ได้เข้าแต่ เพิ่นว่ามันจะห่างโหด คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามและรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ